คำทำนายภัยพิบัติจากครูบาอาจารย์แค่หน้าโกงหลังมนุษย์ก็ตายเป็นเบือแล้วพื้นที่บางที่จะหายไปทั้งเกาะศาสนาอื่นเมื่อถึงเวลานั้นจะหนีตายมาพึ่งศาสนาพุทธกันหมด ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ลางบอกเหตุก่อนเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ท้องฟ้ามืดมิดผิดปกติใบไม้จะพลิกคว่ำพลิกหงายแลดูหดหู่สัตว์ทั้งหลายจะไม่ปรากฏกายให้เห็นแต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านจะเห็นมันวิ่งลุกลี้ลุกลนผิดปกติหรือบางตัวจะนอนนิ่งน้ำตาซึมเรื่องเวลาที่แน่นอนนั้นขอบอกตามตรงว่าไม่ทราบเพราะจริงๆแล้วน่าจะเกิดตั้งแต่คศหนึ่งเก้าเก้าเก้าตามที่นอสตราดามุสทำนายเอาไว้แต่เมื่อดูจากเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วภัยธรรมชาติที่รุนแรงอย่างไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกมันเป็นกรรมของสัตว์โลกบอกว่าระบบจะเริ่มล้างมนุษย์แล้วจะมีเหตุอื่นมาล้างเรื่อยๆด้วยระบบภัยพิบัติทางดินน้ำลมไฟโรคระบาดและอุบัติภัยสงครามและจะหนักขึ้นเรื่อยๆจนพระจักรพรรดิลงมาภัยพิบัติจึงจะสงบ ต่อไปที่จะวิบัติหนักๆก็คือไต้หวันญี่ปุ่นฟิลิปปินส์อเมริกาเคยถามครูบาอาจารย์ว่าไม่เคยมีใครเปลี่ยนได้เลยหรือท่านบอกว่าไม่ได้ท่านว่าปู่ยีว่าวก็ปานพระเจ้าว่าวนั่นแหละในโลกนี้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้เพราะกรรมของมนุษย์เป็นแบบนั้น สำหรับเมืองไทยต่อไปกรุงเทพก็ไม่ใช่จะปลอดภัยเพราะฝ่ายรักษาภายในของกทมเริ่มถอนระบบออกไปมากแล้วและต่อไปภาคใต้แทบจะไม่เหลือจะเป็นเกาะเป็นแก่งทั้งหมดเราเข้าใจว่าภัยพิบัติในภาคใต้เป็นสัญญาณของยุคจักรพรรดิที่กำลังจะเริ่มต้นที่จริงมีสัญญาณอย่างอื่นด้วยแต่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ผู้ที่ไม่มีหน้าที่และเข้าไม่ถึงระบบธาตุนี้ก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ถ้าใครมีจิตที่เอ็กซเรย์ธาตุได้ก็จะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรอย่างแก้วมังกรและแก้ววิเศษของเทวดาก็อาจจะเป็นของไร้ค่าในโลกมนุษย์เพราะความไม่รู้ครูบาอาจารย์เคยเล่าว่าแค่หน้าโกงหลังขึ้นมามนุษย์ก็ตายเป็นเบือแล้วนี่ยังไม่นับภัยพิบัติจากเท้ากกนาคแถวลพบุรีที่ในไม่ช้าช่วงท้ายๆของภัยพิบัติจะลุกขึ้นมาเพื่อไปรอรับพระจักรพรรดิขณะที่ทหารลิงสิบแปดกองพลที่เคยเฝ้ายักษ์ตนนี้อยู่ที่อื่นครูบาอาจารย์ท่านว่ายักษ์กกนาคตนนี้มีพิษมากแค่พลิกตัวพิษของยักษ์ก็จะทำให้เกิดโรคระบาดร้ายแรงได้มนุษย์จะตายไปครึ่งโลกแต่คนที่มีศีลก็ไม่เป็นไร เราค่อนข้างมั่นใจ ประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจ และไทยกับลาวจะรวมกันเป็นหนึ่ง เป็นประเทศเดียวกัน ท่านไหนขยันหมั่นเพียรรักษาศีล ภาวนาก็จะได้มีโอกาสอยู่ในยุคใหม่ต่อไป ส่วนท่านที่ยังไม่มีศีลธรรมพอ ก็คงต้องไปตามวิถีกรรมของตนเอง ศาสนาอื่นนั้นไม่มีเหลือ เมื่อถึงเวลาแล้วจะหนีตายมาพึ่งศาสนาพุทธกันหมด เท่าที่ทราบต่อไปมหาอำนาจอย่างเช่น อเมริกาอังกฤษจะต้องมาพึ่งพาไทย ศูนย์กลางโลก ศูนย์กลางศาสนา อยู่ในประเทศไทย ซึ่งต่อไปที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย จะเป็นใจกลางของโลก ใจกลางศาสนา ในยุคจักรพรรดิทั้งโลกจะถูกปกครองโดยสามร่มโพสี อัญญาสิทธิ์และอัญญาธรรม พระจักรพรรดิจะเป็นพระมหากษัตริย์ของโลก อย่างที่พวกยิวเขาคิดจะครองโลกกันนั้น ไปไม่ถึงดวงดาวหรอก เพราะวิทยาศาสตร์ถึงทางตันแล้ว เหตุที่เกิดในภาคใต้ ซึ่งเป็นเขตพระพุทธศาสนาอย่างรุนแรงขนาดนี้ ต่อไปเหตุที่เกิดในเขตศาสนาอื่นๆนั้น จะรุนแรงกว่านี้มาก และความหายนะที่จะเกิดขึ้นก็จะมีมากด้วย ถ้าหากศึกษาถึงเชื้อของจิตวิญญาณเดิมของการมาเกิด ก็จะเข้าใจว่าอย่างอิสลามและคริสต์ เชื้อจิตวิญญาณเดิม หรือต้นธาตุของจิตวิญญาณของพวกนี้ เป็นพวกยักษ์ตระกูลต่างๆ ดังนั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านว่า พวกยักษ์นอกศาสนาเขาตีกันนั้น ก็พวกยักษ์เหล่านี้แหละที่มีปัญหา และพวกยักษ์เหล่านี้แหละก็มาเกิดมากในยุคนี้ ส่วนในเขตประเทศไทยและประเทศใกล้เคียง จะเป็นเชื้อนาค เชื้อเทวดา เชื้อครุฑ คนในเขตประเทศไทยส่วนใหญ่ก็วนเวียนอยู่กับการเกิดเป็นเชื้อต่างๆเหล่านี้ ขึ้นอยู่กับชาติที่ทำบารมีมาเด่นๆ ว่าเคยทำบารมีในภพภูมิไหนมามาก ก็จะมีความเกี่ยวพันกับภพภูมิเหล่านั้น และเมื่อถึงเวลาก็จะเป็นการทำบารมีร่วมกันระหว่างภพภูมิ และบางครั้งการทำงานจากภายในก็จะส่งผลออกมาสู่ภายนอก แต่คนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน ที่เห็นก็คือผลที่แสดงออกมาภายนอก แต่คนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน ที่เห็นคือผลที่แสดงออกมาภายนอก และพยายามอธิบายกันด้วยเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการรู้นอกแต่ไม่รู้ใน คล้ายๆกับวิทยาศาสตร์ พยายามอธิบายเหตุผลภายนอก แต่ไม่เข้าใจถึงกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นเหตุอยู่ภายในเป็นต้น นี่คือรู้ไม่แจ้งในเรื่องนั้นๆ ใครที่คิดจะทำบุญกุศลอะไรก็ให้รีบทำ หากเมื่อใดที่ผู้ที่เขาได้พรพระอินทร์ เขาทำอธิษฐานบารมี เพื่อดูแลพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรารถนาพุทธภูมิ ระบบที่เขาทำหน้าที่ภายในเขาก็จะทำงานตามลำดับ เมื่อถึงตอนนั้นจะเห็นคุณค่าของศีลธรรม ของศีลห้าศีลแปด ของบุญบารมีที่แต่ละท่านบำเพ็ญเพียรสั่งสมมา ให้ลองนึกถึงเหตุการณ์คลื่นยักษ์ในภาคใต้ดู ว่าคลื่นยักษ์ขนาดไหนที่จะทำให้ด้ามขวานไทยเหลือเป็นเกาะเป็นแก่ง และคลื่นยักษ์ขนาดไหนที่จะสามารถทำให้เกาะขนาดประเทศไต้หวันหายวับไปในพริบตา เมื่อไรก็ตามที่นาคใหญ่ทำงานจะสั่นสะเทือนไปทั้งโลก หากเทียบเหตุการณ์ในภาคใต้ที่ผ่านมาเป็นแค่นาคใหญ่โกงหลังหรือสะดุ้งเพียงเล็กน้อย ลองจินตนาการดูว่าหากพวกนาคบางพวกมีหน้าที่ทำฤทธิ์เพื่อล้างพวกที่มีศีลธรรมไม่เพียงพอสำหรับอยู่ในยุคพระธรรมบนโลกนี้ก็จะเหลือคนไม่มากอย่างที่พระสูตรบอกไว้ จากที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมเป็นตัวกำหนด และยุคพระยาธรรมิกราช ก็เป็นพุทธประเพณี เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในกึ่งกลางพระพุทธศาสนา ในยุคของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อย่างในยุคพระเวสสันดร ซึ่งเป็นช่วงประมาณกึ่งกลางศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง หลังจากพระเวสสันดรได้พรแปดประการจากพระอินทร์แล้ว หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดยุคพระยาธรรมิกราช หรือยุคพระจักรพรรดิขึ้น ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าลูกชายพระเวสสันดรจะเป็นพระจักรพรรดิในสมัยนั้น ในยุคร่วมสมัยในปัจจุบันนี้มีบุคคลผู้หนึ่งทำทานบารมีจนได้พรแปดประการจากพระอินทร์แล้วเช่นกัน ก็พอจะอนุมานได้ว่ายุคพระยาธรรมิกราชนั้นเข้ามาใกล้ปลายจมูกแล้ว ต่อไปจะมีพระจักรพรรดิเป็นผู้ปกครองโลก พระยาธรรมิกราชจะคล้ายพระสังฆราช และจะมีพระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่ง จะทำหน้าที่คล้ายกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งสามร่มโพสีก็คือสามโพธิสัตว์ที่จะลงมาทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนานั่นเอง แล้วก็มีเหล่าอัญญาสิทธิ์อัญญาธรรมที่ตามลงมาทำหน้าที่อีกจำนวนหนึ่ง บางคนก็รู้ตัวแล้ว บางคนก็ยังไม่รู้ตัว ถึงเวลาแล้วก็คงได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งบางท่านจะมีชื่อเสียงในหมู่เทพ เทวดา นาค ครุฑกุมทัน ฤาษี มุนีดาบส พวกเขาเหล่านั้นก็รอยุคพระยาธรรมิกราช แต่พวกมนุษย์ไม่รู้จัก เพราะท่านเหล่านี้จะอยู่อย่างเงียบๆและลี้ลับครูบาอาจารย์ท่านเคยเปรยๆให้ฟังว่าสำหรับผู้ทำบารมีเข้มข้นแล้วนั้น ดังบอดีดีบอดัง เช่นเรื่องธาตุแก้วเจ็ดประการที่เริ่มเข้ามาสู่ระบบแล้ว และสิ่งของอื่นๆอีกหลายอย่างที่กระจัดกระจายกันอยู่ในหลายประเทศเป็นต้น สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ